หลังเกี่ยวข้าวว่างหันผมปลูกแปดไร่
พ่อปลูก ครับ
แปดไร่สองงาน
ครับ
แปดไร่สองงานนี่ผมเบิดอยู่สองถุงเคิง
ครับ
สองถุงเคิงนี่ตัวนั้นผมใส่ดีคาบ
ดีครับเก้าเก้าเจ็ดเก้า
เออ เก้าเก้าเจ็ดเก้าครับ
อืม
ได้สิบเอ็ดตัน
สิบเอ็ดตัน
ครับแต่ว่าหดสองเทือ
หดสองเทือคือหดน้ำสองเทือ
หดน้ำสองเทือ
<laughs> ไม่มีเวลา
บ่มีเวลาให้มัน
ขนาดปานนี้ยังได้สิบเอ็ดตันนะ
ครับได้สิบเอ็ดตัน
โอ้ยครับปาน
เพื่อเขาบางคนเขากล่าวว่าคือได้หลายแต่บ่หูแล้วมันหันได้เองมันวะ
<laughs> มันมามักน้ำหลายเนาะ
ผมก็บ่หูมันก็เที่ยวอยู่เด้
เออ
ฉีดฮอร์โมนคายายาขาแมลงเที่ยเดียวม้วนเดียวจบ
เอาเทือเดียวเลย <laughs> ว่าก็เฮ็ดง่ายเลย
เดียวจบ เฮ็ดซ้ำนี่ละ
ปานนี้ยังได้แบบหลายเลยครับประเทศโอ้ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรอีสานคนรักป่าพอครับพี่น้องเลยครับ วันนี้พามาชมข้าวโพดนาฝนอีกแปลงหนึ่งครับ นะครับ แปลงนี้ว่าเพิ่นปลูกพันธุ์ใดใส่พันธุ์ใดนะครับ ผลผลิตเป็นยังไงนะครับต้องถามเจ้าของแปลงเพิ่นนะครับว่า เป็นยังเพิ่นคือเลือกปลูกพันธุ์นี่นาฝนครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับผม
ครับผมแนะนำตัวกับพี่น้องเขาเลยครับ
ครับผมผม นายเมนายปฐมครับ
ครับผม
ปัจจุบันก็ ดำรงตำแหน่งอยู่ครับ
พี่กัด อะไรครับได้ครับ
ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ
โอ้ท่านนายกนะครับเนาะ
แล้วก็ อาชีพหลักเขาคือทำนาอาชีพเสริมเขาก็คือเฮ็ดข้าวโพดนาแล้ง
ครับ ครับ
หลังหน้านะครับปกติปกติผมที่ปลูกมาแล้วสี่ปี
อืม
นะครับนี่ปีนี้ ผมมาเฮ็ดไอ้หน้าฝนนี่ทดลองเบิ่งนะครับถุงหนึ่งถุงหนึ่งก็สิบ อ่าสิบกิโล
ครับ
สิบกิโลอยู่ประมาณสามไร่ ครับ
อืมตัวตัวเขาทดลองอยู่นี่เป็นเป็นพันธุ์ใดครับเนี่ย
พัน เอ็น เค ครับ
เอ็น เค เนาะของตระกูล
เอ็นเค
เอ็น เค
ครับ
อืม แล้วช่วงไอ้นา หลังหลังเกี่ยวข้าวเนี่ย
หลังเกี่ยวเขานี่อยู่น้ำผมมากครับอยู่น้ำผมมากไว้ใส่พันธุ์ได้เพราะว่าเซลล์เพิ่นมาตลอดเซลล์เพิ่นสิมา
อืม ครับ
มาอบรมบ่ว่าสิเป็น เอ็น เค บ่ว่าดีคาบ่ว่าสิเป็นอ่า อ่าสามสามเก้า
ครับ
เจ็ดแปดเก้าเพิ่นสิมาอบรมครับเพิ่นสิมาอบรมตลอดอยู่อ่าในบ้านนะเพิ่นสิมาอบรมมาให้ความรู้
แปซิฟิกเนาะครับ อืม ครับ
การปลูกปลูกจังใด เฮ็ดจังใดนะครับ
ครับ
สำหรับผมก็ สิว่ามือใหม่ก็มือใหม่อยู่เด้อเพราะว่า
ครับ
<laughs> เพิ่งเฮ็ดเนาะครับก็เวลามันก็ให้กับหัวกับสวนนี่ก็น้อย
อืม
เพราะว่าเขามีงานอยู่นะครับก็เลย
ครับ
สิว่าให้เต็มที่ก็บ่เต็มที่นะครับ
ครับ อันนี้คือเป็นเป็นเป็นตัวเสริมเนาะ
ตัวเสริมครับตัวเสริมเป็นงานหลักแน่
เสริมจากงานหลักนะครับ เป็นยังไงอันผลผลิตมันหลังเกี่ยวข้าวนะ
หลังเกี่ยวข้าวว่างหันผมปลูกแปดไร่
พ่อปลูก ครับ
แปดไร่สองงาน
ครับ
แปดไร่สองงานนี่ผมเบิดอยู่สองถุงเคิง
ครับ
สองถุงเคิงนี่ตัวนั้นผมใส่ดีคาบ
ดีครับเก้าเก้าเจ็ดเก้า
เออ เก้าเก้าเจ็ดเก้าครับ
อืม
ได้สิบเอ็ดตัน
สิบเอ็ดตัน
ครับแต่ว่าหดสองเทือ
หดสองเทือคือหดน้ำสองเทือ
หดน้ำสองเทือ
<laughs> บ่มีเวลา
บ่มีเวลาให้มัน
ขนาดปานนี้ยังได้สิบเอ็ดตันนะ
ครับได้สิบเอ็ดตัน
โอ้ยครับปาน
เพิ่นเขาก็บางคนเขากะว่าคือได้หลายแต่บ่ฮู้แล้วมันหันได้เองมันว่า
<laughs> มันบ่มักน้ำหลายเนาะ
ผมก็บ่ฮู้มันก็เที่ยวอยู่เด้
เออ
แต่ว่ามันหันเวลาน้ำหนักเขาก็ว่าต้องเฮ็ดที่บ้าๆม่วงๆก็ได้เนาะครับว่าเอาเฮ็ดจังซี่ล่ะว่าคนมีเวลาน้อยว่า
ครับ อืม
ก็เฮ็ดตามสภาพเจ้าของ
บาดนี้พอ พอใส่ปุ๋ยจังไดบาดนี้
ผมสิใส่ปุ๋ยอยู่ สองเทื่อ
ครับ
เทื่อแรกคือหมักนั่นล่ะครับ หมักกับขี้ไก่นี่แหละ
ก็คือห้องพื้นเนาะ
ครับห้องพื้นก็คือตัวแปดไร่นั่นผมใส่สองสอบยูเรียสองสอบเป็นปุ๋ยยูเรีย
ตอน
งวดสอง ก็ใส่ หนักๆแน่ก็คือหาสอบ
อืม
งวดสองงวดสามก็หาสอบด้านฟักหาสอบทั้งเบิดก็ใส่ปุ๋ย
ครับ
ยูเรียเบิดสิบสองสอบ
อืมแปดไร่ใส่เบิดที่สองสอบ
นั่นนะครับ ครับ สิบสองสอบกับขี้ไก่แน่ ขี้ไก่กับเครื่องรถ
ครับเป็นรถสิบล้อ
เครื่องรถสิบล้อ เครื่องรถสิบล้อผมมาแบ่งกันสิบล้อเมื่อแบ่งกันคนละเครื่อง
อืม ใส่แค่นี้บ่บานเรื่องกันพวกกัน ฉีดยาคุมยาฉีดฮอร์โมนนี่
อ๋อฉีดยาผมฉีดเทียเดียวครับ
ฉีดเทื่อเดียวอีก
ฉีดฉีดฮอร์โมนคายายาขาแมลงเทียเดียวม้วนเดียวจบ
เอาเทื่อเดียวเลย <laughs> ว่าก็เฮ็ดง่ายเนี่ย
เฮ็ดซ้ำนี่ละ
ป่านนี้ยังได้บักหลายหนึงครับประเทศโอ้นะครับ
ก็ มันเป็นน้ำ แต่ว่าหดสองเทียมันกับฝนตกใส่ได้ปีกายเทียหนึ่งเป็นสามอยู่ได้ละครับ
อืมฝนมาซอยน้ำหนอ
ฝนมาซอยน้ำอยู่ครับเทียหนึ่ง
ครับ
บอกตามความจริงนี่ละ ก็คือว่า
อืม
เพิ่นก็ว่าเฮ็ด ก็ได้หลายอยู่ผมก็ว่าได้พ้นได้หลายอยู่สิบเอ็ดตันคือว่าได้หลายอยู่
ครับ อืม
ลงทุนก็สิบ่ทอหมู่ปานใดนะครับ
ครับ
เอาตาม
บ้านเรื่องเรื่องระบบน้ำคุณพ่อเนี่ย
ระบบน้ำนี้
ใส่แบบใด
<coughs> ผมใส่สา
ใส่สาบ่
เนี่ยใส่น้ำสาเพราะน้ำบาดาลผมบ่ออก
บ่สาใหญ่อยู่บ่พ่อ
<coughs> สานี่ก็คุ้มได้อยู่ประมาณสิบห้าไร่
ไปใหญ่เบิ่งพาไปพี่น้องไปเบิ่งว่าสาใหญ่ปานใดนะ
ครับ
สิบห้าไร่เนาะ
ปีหน้าปีสิมาผมสิลงสิบห้าไร่
อืมสิปลูกขยายอีก
ขยายลงไปอีกนะครับ
ครับ เพราะว่าเฮ็ดทดลองมาแล้วรู้ว่ามันได้เนาะพ่อเนาะ
ว่ามันได้ว่าน้ำน้ำเพราะมันคุ้มแล้ว
อืม ครับ
ผมสิใส่อัน <coughs> หลอดจับ
ครับ
อ่า ไอ้ปั๊มหลอดจับนี่แหละ <coughs> มันจังได้หลายหัวเด้เปิดได้เท่าละเก้าหัว
อืม
นะครับมันกับบ่เมื่อยแห้ง
ครับ แล้วก็เฮ็ดเป็นตอมออกมาใส่สปริงเกอร์นะครับ
ครับครับนี่
โอ้นี่บ่สาน้ำพอ
<coughs> สาตัวนี้เลิกเกือบห้าเมตรนะครับ
นี่ตัวนี้เนาะ
ครับ
อืม
เลิกเกือบห้าเมตร
คือเขาเขาสูบน้ำมามามาพักไว้สา
แม่นสูบน้ำมาพักภาษาเวลาหนาฝนน้ำครับเป่งน้ำลงสาไปเลย
ครับพัดน้ำไปเลย
ครับอัดไว้ไม่ให้มันออกแล้วพอขามันระบายออกทีเล็กทีน้อยอยู่ท่อ
อืม ครับ อืม
นี่ละแปลงนี่ตัวผมปลูกนี่เป็นแปลงเดียวเลย
โอ้ฟังคุณ
สิว่ามีคันแท้
คือปลูกข้าวโพดเบิดเป็นบ่ช่วงแถวนั้น
ครับ
ตอนนี้เขาปลูกเขาเนาะ
แม่น
อืม
มาจังสิผมสไลด์ลงไปคุณ
ครับ แรงเนี่ยสิขยายไปเลยสิเป็นสิบห้าไร่
ครับเป็นสิบหาไร่
แต่ว่าหน้าฝนนี่เขาปลูกแค่นี้เนาะ
หน้าฝนล่องตัวนี้ก่อน
อืม นะครับ แต่ก็ลองพันธุ์ใหม่อีก
ก็ล่องพันไม้น้ำ
บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดเนาะ
ครับ
อืม นี่ครับตัวนี้เพิ่นปลูกไว้ข้างบ้านเพิ่น พื้นที่ประมาณอยู่นี่ประมาณสองไร่บ่
ที่นี่สองไร่ครับ
สองไร่เนาะ
ครับสองไร่
อืมมันก็บ่เสมอปานใดนะพ่อเนาะมีหม้องสูงหม้องต่ำเนาะ
บ่บ่ มันตัวนั้นมันอัน
อืม นี่เบิ่งขนาดฟักของเพิ่น จะเป็นตระกูล เอ็น เค มันจะฟักบ่ใหญ่นะพ่อเนาะ ฟักบ่ใหญ่แต่ว่า น้ำหนักดีเลยครับว่าครับอืม
ตัวนี้ก็บ่ทันหูคือกัน
อืมเพราะว่าผมเห็นแปลงหนึ่งเพิ่นใส่นะครับแปลงไม้ชู เพิ่นก็ใส่ เอ็น เค นะครับ
แต่น้ำหนักผมว่าสิแพ้ดีคาบอยู่
เออนะครับเราต้องลองเบิ่งนี่ครับเบิ่ง เบิ่งขนาดฟักมันพี่น้อง อืมตัว ตัวมันสุกนะครับ อืม เดี๋ยวคุณพ่อเพิ่นเกี่ยวนะครับเดี๋ยว ถ้าผมผ่านมาเดี๋ยวจะมาถามเพิ่นว่าเพิ่นได้หลายปานใดนะครับพันธุ์
ครับครับครับ
นะครับอืมหรือว่าเป็น เป็น พันธุ์น้องใหม่นะครับที่เพิ่นเพิ่งใส่นะครับแต่ตอนวางวางแรงพ่อใส่อันนั้นเนาะ
ดีครับ
ที่คาบเนาะเก่าๆชุดเก่านะครับตัวนั้น
ครับ
แปดไร่เพิ่นได้สิบเอ็ดตัน นะครับเฮ็ดแบบ ง่ายๆนะครับใส่ <laughs> คนถามผมสองเทื่อ ใส่ฉีดยาฉีดหยังเพิ่นก็ใส่เทื่อเดียวเลยนะครับผมอืม บ่ต้องเฮ็ดยากนะครับสไตล์คุณพ่อเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยมีเวลา เอาสุดท้ายผมอยากให้คุณพ่อแนะนำพี่น้องเขาเนี่ยสำหรับ ใครจะปลูกข้าวโพดมือใหม่นี่มีคำแนะนำ
ครับผมใครจะเปิดข้าวโพดมือใหม่นะครับเด้อกะ เฮาต้องศึกษาเนาะครับศึกษาหนึ่งกับไปอ่าเวลาเพิ่นไปอบรมอยู่เฮือนกำนันผู้ใหญ่บ้านเฮาก็ไป
ครับ
ไปศึกษานำเพิ่นเพิ่นสิมีแผนภาพให้เฮา
อืม
อ่าแผนภาพให้เฮาถ้าเฮาปฏิบัติตามนำเพิ่นได้นั่นเฮาสิได้หลายเด้
ครับ
ถ้าเฮาปฏิบัติตามนำเพิ่นบ่ได้มันก็สิบ่ได้หลายก็เฮ็ดตามอัตภาพเจ้าของก็สิได้คือผมนี่ล่ะ
อืม ครับ
มาลองกองแกง
อืม
<laughs> ถ้าเฮ็ดแบบเพิ่นก็ไร่ละสองตันแล้วครับเขาได้กันสองตันสอง
อืม
สองตันสามนี่คืออ่าอบตลำไผ่แสวงบงนี่ก็สองตันสาม
ครับ
ไร่หนึ่งนะครับแต่เขาเฮ็ดแบบ
อืม
ก็คือบ้านล่ะเนาะลงทุนหลายมันก็ได้หลาย
ครับ
นะครับลงทุนหน่อยก็ได้น้อย
อืมถือว่าเป็นเป็นอาชีพเสริมที่ดีเลยบ่ครับข้าวโพดเนี่ย
แม่นแม่นเป็นอาชีพเสริมที่ดีนะครับ
ข้าวโพดล้างหน้านี่ที่ดีเลย
หลังหน้าแม่นเพราะว่ามัน เฮาละพังขายข้าวเฮาเบิดนี่ก็บ่ได้เงินพอ ห้าหมื่น
อืม
แม่นบ่ครับ
ครับ
เบิดสาวไร่นี่ ก็บ่ได้
ก็ว่าได้หาหมื่น
บ่
บายให้ข้าวโพด
บ่เฮ็ดกับโพดแสน <laughs> แค่แสนไร่
มันหนอมันก็
แต่ว่าแต่ระบบน้ำต้องดีท่านล่ะ
ครับ อืม
เออระบบน้ำดีเอาใจใส่มันแน่
ครับ
สิปล่อยปละละเลยก็บ่แม่นนะผมแต่ว่าตัวผมนั่นผมว่าผมไม่มีเวลาแล้ว
อืม ครับผม
ก็เลยเฮ็ดตามสภาพเจ้าของ
อืม
แต่ว่าเมียก็ บ่ให้ลง
เออ
เมียบ่ได้เฮ็ดนำเลย
พอเฮ็ดผู้เดียว
เฮ็ดผู้เดียว
โอ้ขนาดเฮ็ดผู้เดียวนะครับขยันแห้งขยันแห้ง
เมียเนี่ย เมียเนี่ยบ่ให้ลงมาเลยเมีย
ครับ
เพราะว่าเพิ่น
สุดยอด
บ่แข็งแรง
ครับ
ยามหลายนะครับบ่พูดถึงอย่างนั้นเนาะ
อืมมันก็
ยามหลาย
มีพวกยาพวกหยังเนาะ ครับผมอ้าวสุดท้ายถ้าพี่น้องเขาอยากโทรมาสอบถาม
ครับก็ โทรมาตามที่เบอร์ผมบอกนะครับเด้อศูนย์
ครับ
แปด สี่ แปด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า เก้า นะครับบ้านติดถนนสายสองสี่
ครับ
อ่าถามหาว่านายกมีนายอยู่ไสหูจักเบิดอยู่ดอก
บ้านบ้านนายกวินัย ตำบลบ้านยังตำบลยังนี่
บ้านม่วงหมู่สามครับตำบลสมศาสตร์อำเภอเดชจังหวัดอุบลราชธานี
ครับอ้าวผู้ใดผ่านมาสินสองซีครับแวะสอบถามคุณพ่อได้ครับคุณปู่อยู่ข้างทาง
ครับผม ครับผม ครับผมครับผมครับ
นะครับผม วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณหลายครับผมครับผม
ครับผม
นี่แหละครับพี่น้องเป็นอีกตัวอย่างแปลงหนึ่งนะครับข้าวโพดนาฝน นะครับเพิ่นใส่พันธุ์ เอ็น เค นะครับ นี่ครับ กำลังอีกบ่ดนก็สิได้เกี่ยวแล้วครับ ผลผลิตจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสผมจะแวะมาถามคุณพ่อเพิ่นนะครับสอบถามฝากพี่น้องอีก นะครับผมโอเคครับวันนี้พอครับพี่น้องสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ